ทิ้งไปกลางทางเลยโอ้ย เฮ้ยพี่โม ผัดแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ลูกค้าจะได้กินนะ เอ้า ไปเดี๋ยวผมผัดเอง ไปนั่ง รอสักครู่นะครับ หืม ผัดไงกะเพราไหมเนี่ย นี่ครับ
ค่ะกะเพราค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ๋อพี่ศิลป์ ไปไหนมาปล่อยพี่โมอยู่คนเดียวเนี่ย
ทำไมเป็นไรอีกอะ
ก็เรื่องของขวัญนั่นแหละ
เด้ถ้าเรื่องสำคัญนะเขาลืมเราขนาดนี้ ไปบอกเลิกมันเลยไปหาคนใหม่ซะไป
โอ้ย
พี่จะให้เขาไปหาแฟนใหม่ได้ไงเขายังไม่เลิกกันเลยมันคนละเคสกับพี่กับพี่สวย
จริงผู้หญิงนะพอเราเลิกกับเราไปมันก็จะไปหาผู้ชายรวยๆ หรือว่าไอ้เคนมันเริ่มรวยแล้ว
เกี่ยวอะไรวะพี่
ผู้ชายนะพอยิ่งรวยๆนะมันคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างไง มันก็เอาเงินไปซื้อผู้หญิงหลอกผู้หญิงมาแต่งงาน
เอาเรื่องพี่โมก่อนดีกว่าผมว่า
กูก็พูดเรื่องเคนอยู่เนี่ย
พี่ศิลป์ช่วยจริงจังหน่อยดิ
ถามจริงๆแล้วตอบตรงๆนะ เอ็งไอ้เคนนี่ แบบ
อะไร
อโบจะมากันยังวะ
อโบจะมามันคืออะไร
อโบจะมา เดี๋ยวดูนี่
โอ้โห
พี่
เดี๋ยว
อะ
พี่ศิลป์
อะไรอ่ะ
รู้แล้วว่าหมายความว่าอะไร
โอ้ยอย่างอื่นก็ได้
ไม่รู้
ยัง
เหรอ
โอ้
น่าพี่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันน่าจะเกี่ยวนะผู้ชายเนี่ยพอเรามันคบกับใครแล้วแบบอโบจะมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปหากับคนที่อโบจะมาได้นะที่เป็นผู้หญิงอะอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
มันไม่เกี่ยวพี่ผมยังไม่เห็นต้องการเลย
เรื่องการเนี่ยกูเห็นมึงไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย ฮะ
โหฟอร์ม แต่พี่ศิลป์ก็ตอนนั้นพ่อโมเขาห้ามไว้นี่ไม่อย่างนั้นน่ะเขากลับมาทำร้ายเคนจะยังไงอ่ะไม่เอาอ่ะ
ตอนนั้นน่ะ จนถึงตอนเนี้ยนานแล้ว พ่อมึงไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ เก็บไว้เพื่ออะไร ฮะ เขาเคยมาเข้าฝันไหม ตั้งแต่ตอนนั้นนะจนตอนนี้นานมากนะ นั่นแหละ อันเนี้ยจังหวะดีที่สุด ยอมมันไปซะ
เฮ้ยจริงเหรอ แล้ว น้องโมต้องทำยังไงอะ นึกภาพไม่ออกอะ
กูต้องทำให้เห็นภาพไหม
โอ้ยแค่นึกภาพก็นึกไม่ออกแล้วว่า
ยิ้มขนาดนี้ถึงช่วงล่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว มึงนี่หน้าตาหล่อแต่มึงพูดอะไรที่แบบ
พี่ดูเขายิ้มดิ
มึงคิดได้ไงวะถึงท่อนล่างแล้วเนี่ย
เออ
บ้า
อะไร
นี่พี่นะเว้ย
แต่ว่าถ้ามันยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยมันคิดออกแล้วแหละ
โอ้ยแต่โมไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะพี่ศิลป์
แต่สีหน้าเหมือนจะพร้อมแล้วแหละ รู้ว่าจินตนาการอยู่แต่ถ้าถึงเวลาจริงจะไปหัวเราะไปยิ้มอย่างนี้ไม่ได้นะ
จริงเหรอ
กูถีตกเตียงแล้วอย่างเงี้ย
ไม่พี่จริงนะ
จริงเหรอ
มันเหมือนผีเข้าเลยนะทำงั้นนะ
จริงเหรอ
ฮ่าฮ่าอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันยังไงอะจะเงียบเหรอแบบ
เงียบไปอึมครึม อย่างนั้นอึมครึมไป
อ้าวแต่เราจักรจีอะ
ฮะ
จักรจีก็ห้ามหัวเราะหรอ
นั่นแหละค่อยคิดไป
อ๋อ
ทำใจสบายๆพี่
เหรอ
อย่าไป